มีออนไลน์ด้วย
คะอะไรนะคะ
เหรอ
โหลเอ้ย
เออ
ไผ่นี่
อ้าว
สู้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 เดี๋ยวพี่ออฟก็จะสอนแล้วใช่ไหม
มั้ง
ไม่รู้อ่ะแล้วโอเคปะล่ะวันนี้ได้ไหมล่ะ
ไม่รู้อ่ะเท่าที่ได้
จริงเหรอแล้วพวกพี่ตุ้ยยังไม่กลับมาอีกเหรอ
เออ ยัง
จริงอ่ะเออจริงๆอยากคุยทั้ง เอ็ม หนึ่ง M เอ็ม สอง แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่า เอ็ม สอง หายไปไหนหมด
เอ็ม สองพี่โบไง
อ๋อเหรอไม่ไม่ถ้าทำธุระอยู่ก็เราจะได้วางเลยเราจะได้กล่าวเออโทรมาให้กำลังใจอะไรอย่างงี้ไง
คุยปะล่ะ อ๋อ
เออ ไม่รู้เหมือนกันว่า พวกยิ่งอยากคุยกับพี่นัทด้วยอ่ะ
พี่นัทซ้อมอยู่
พี่นัทพี่จีนอะไรอย่างเงี้ย
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่พี่นัทซ้อมอยู่
สรุปคุยไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ไปเรียกใครวะล่ะ
ไม่เป็นไรก็ได้มาเห็นซ้อมเราก็ไม่อยากรบกวนเวลา
เหรอนี่ไหนนะ
ก็บอกทุกคนฝากบอกทุกคนนะว่าถ้าสมมติเจอพี่นัทศักดาธรพี่จีนพี่ต้า หรือใครทุกคนอะไรเงี้ยบอกว่าแฟนเป็นกำลังใจให้สู้ๆฮะ
นี่คุยกับใครไปแล้วเนี่ย คุยกับใครไปแล้วมั้ง
มิวสิกแล้วก็เธอ
อ้าวแล้วสองอ๋อเพิ่งโทรมาเมื่อกี้อ่ะ
ใช่
อ๋อนี่อยู่ไหนนะ
อืม อยู่บ้านดูไปหาบ้านคนข้างบ้านมาดูเช่าดู
เหรอ
The Master
นี่ดูอยู่ปะเนี่ย
ใช่ ดูกับพี่ดูกับพ่อแม่พอดีพ่อแม่มางาน
ดูอยู่ปะเนี่ย ดูอยู่ปะเนี่ยตอนนี้
มางานศพ ดูอยู่
เขาถ่ายเขาถ่ายอะไรอยู่อะ
นั่นแหละนี่แหละ
อะไร
ใช่ เออก็ดีหรอกพอดีแบบว่าจริงๆเราอยากแบบให้แบบอยู่พร้อมหน้าไงคืออยากจะบอกว่าไม่ต้องเครียดมากเพราะว่า คืออย่าทำเพราะความเครียดอะทำเพราะความสุขดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใครเครียดวะมีใครเครียดมั้ง
หลายๆคนเครียดอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ดูๆแล้วเออก็ฝากบอกด้วยทำแบบให้เป็นความสุขดีกว่าเออทำให้ดีที่สุดจบเสาร์นี้โชว์ให้สุดยอดไปเลยเพราะว่าเราจะไม่ไปไหนจะจะต้องดูทีวี
เครียดยังไงวะเนี่ย อะไรนะ
อืม อะไรนะ
อะไรเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ป้าบอกว่าทำให้ดีที่สุดแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเสาร์นี้คงจะดูทีวี
นี่เห็นเราปะเนี่ย
อยู่ที่บ้านหื
เห็นเราปะเนี่ย
เห็น
กล้องไหนวะ
เห็นดิ
กล้องไหน เนี่ย
เออมองมาข้างหน้า ไม่ใช่ไม่ใช่ หันขวามาหันขวามา ขวาขวาเธอหันขวาอีกนั่นแหละ ข้างหน้าเธอข้างหน้าเธอมองตรงมา ไม่ใช่มองตรงมา มองตรงมาข้างหน้าเออเมื่อกี้ถูกแล้วนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ
ไหนวะ
เมื่อกี้แหละผ่านไปแล้วแหละเห็นแล้วแหละ
อะไร
สนุกดีใช่
เฮ้ยหน้าขึ้นกล้องวะ
โอเคลอง
ฮะมาหน้า
ใช้ได้
เออ
ใช้ได้อยู่เหนื่อยไหมวันนี้
คุยใครว่าเดี๋ยวไปเรียก คุยใครบ้างเดี๋ยวไปเรียก
ได้ถ่ายละครเหนื่อยใช่ไหม
เออก็
ไปพักก่อนก็ได้คุยกับใครก็ได้อะ
ใครอะพี่โบคุยยัง
พี่โบเมื่อกี้เราไม่รู้ไปพี่โบก็ยังอ่ะนิดนึงคุยกับพี่โบก็ได้
เออเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียก
เออได้
พี่โบพี่โบ มันโทรมา
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮะเร
ว่าไงจ๊ะ
ไม่เมื่อกี้เพลงไม่รู้เป็นพี่นะเพลงนึกว่าพี่ข้างนอก
อ่ะจริงดิพี่ก็อ๋อ
งงอ่ะเป็นไงบ้างอย่าเครียดนะจดเพลงโคตรยากเลยอ่ะ
เออพี่ก็ งง จ้ะ อืมสู้ตายสู้ตายเริ่มดีขึ้นแล้วมันก็เริ่มลงตัวลงแล้วแหละ
เออแพงว่าโอเคคือแบบแพงเห็นแล้วแม่งเหนื่อยอุ้ยไม่ใช่เห็นแล้วเหนื่อยจังหลุดอีกแล้ว
<laughs> อืมแต่แต่ว่าโอเคแหละพอทำออกมาแล้วมันก็เออรู้สึกดีนะว่าเออมันก็ลงตัวดีมันก็
เออแล้วพี่ ดีไหม